แฟนที่หมดใจมีอาการแบบนี้ข้อ 1 พูดอะไรก็หงุดหงิดถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะ แต่ก่อนเนี่ยแฟนคุณพูดอะไรเนี่ยเขาจะอารมณ์ดีเขาจะหัวเราะในสิ่งที่คุณพูดนะคะ แต่จู่ๆแล้วเนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเขาจะแสดงอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจอย่างเช่นนะคะเธอเอาอะไรมาพูดของเธอเนี่ยเธอพูดมากจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคืออาการของแฟนที่หมดใจนั่นเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ คนที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว ไม่ได้รู้สึกรักเราแล้ว เวลาที่เราพูดอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยเขาจะหงุดหงิดอยู่เสมอ แตกต่างนะคะ กับคนที่เขายังรักเราอยู่เวลาที่เราพูดอะไรให้ฟังเนี่ยเขาจะ enjoy เขาจะมีความสุขในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราเสนอในสิ่งที่เราเล่าให้เขาฟังดังนั้น อาการของคนหมดใจเนี่ยง่ายมากๆ แค่ดูที่อารมณ์ของเขานั่นเองค่ะ ข้อ 2 มีความลับมากขึ้น อาการของคนที่หมดใจเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะคะ เขาจะมีความลับกับคุณมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนนะคะ แฟนคุณเนี่ยกล้าวางโทรศัพท์ไว้แบบใกล้ๆคุณไว้ที่โต๊ะไม่แคร์ไม่สนใจว่าจะมีข้อความ message หรือว่าเบอร์โทรอะไรมา เพราะเขาไม่มีลับลมคมในนั่นเอง แต่คนที่หมดใจนะคะ เขาจะมีความลับ เขาจะซ่อนโทรศัพท์ เขาจะเปิดโหมดเป็นแบบว่าโหมด เครื่องบินอะไรแบบนี้ทำเป็นเสียงเงียบ เพราะเขาไม่อยากให้คุณรู้ว่ามีคนส่ง message มา มีคนโทรมาอะไรแบบนี้ เขาห่วงโทรศัพท์มากๆ นี่คืออาการของคนที่หมดใจนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เริ่มมองหาข้อเสียของเรา คนที่หมดใจนะคะ เราทำอะไรก็ผิดเสมอ เริ่มมองหาข้อเสียของเราอย่างเช่น คุณเนี่ยทำอาหารอร่อยมากใช่ไหมคะ เขาก็เริ่มติว่าอาหารไม่อร่อยเลย กินไม่ได้เลย เค็มมาก เผ็ดมาก จืดมากอะไรแบบนี้ เขาจะเริ่มมองหาข้อเสียเล็กๆน้อยๆในตัวคุณ นี่คืออาการของคนที่หมดใจนะคะ เพราะเขาอยากที่จะโยนความผิดให้ว่าเอ้ยแฟนฉันไม่ดี แฟนฉันทำอาหารไม่อร่อย แฟนฉันทำให้ฉันไม่ถูกใจ จึงทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะมองหาแล้วก็จับผิดในข้อเสียของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 4 เริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนนะคะ แฟนคุณกลับมาบ้านเนี่ยจะแบบว่ามานั่งรีแลกซ์นั่งดูทีวีกับคุณกินข้าวกับคุณ แต่จู่ๆเปลี่ยนไปนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวไปอยู่ในห้องไปอ่านหนังสือไม่มาแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกับคุณ ไม่มาดูหนังกับคุณ ไม่มาพูดคุยกับคุณ เริ่มแบบว่าเก็บตัวเงียบมีพื้นที่ส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ไปไหนมาไหนก็ไม่ชวนคุณ นี่คืออาการของคุณที่หมดใจนะคะ เพราะว่าคนที่เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขาจะมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้คุณ อยากไปไหนก็อยากชวนคุณไปด้วยนั่นเอง ให้หนุ่มๆสาวๆลองเช็คดูนะคะว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นเองค่ะ ข้อ 5 มีท่าทีเฉยเมย คนที่มีท่าทีเฉยเมยกับเรานะคะ อย่างเช่นเดินผ่านเราเนี่ยก็ไม่ยิ้มก็ไม่แบบว่ามีอาการแบบว่าเหมือนคนที่ ข้อ 5 มีท่าทีเฉยเมยอาการของคนที่หมดใจนะคะจะมีท่าทีที่เฉยเมยกับเราอย่างเช่นนะคะแต่ก่อนแฟนคุณเคยแบบว่าส่งยิ้มให้คุณบ่อยๆเดินผ่านกันก็ยิ้มก็หยอกอะไรแบบนี้แต่จู่ๆแล้วนะคะเฉยเมยเดินผ่านก็แบบเหมือนไม่มองหน้าไม่หยอกล้อไม่หัวเราะไม่อะไรอีกเลยนะคะนี่คืออาการของคนที่หมดรักแล้วนั่นเองนะคะคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยแฟนฉันเหนื่อยหรือเปล่าแฟนฉันเขาทำงานหนักหรือเปล่าแต่การที่เขาทำงานหนักแต่เขายังคงรักคุณอยู่เขาจะแบบมากอดมาหอมมาหยอกล้อมาพูดคุยกับคุณนั่นเองค่ะข้อ 6 เริ่มคุยน้อยลงบทสนทนาเนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้นะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยมีอาการหมดรักคุณหรือเปล่าหรือว่ายังคงรักคุณอยู่อย่างเช่นแต่ก่อนแฟนคุณนะคะเขาพูดคุยกับคุณเนี่ยบ่อยมากเขาไปเจออะไร ที่แปลกๆหรือว่าไปเจออะไรที่สนุกๆเนี่ยเขากลับมาบ้านเขาจะมาเล่าให้คุณฟังแต่จู่ๆแล้วเขาเริ่มคุยน้อยลงนะคะถามคำตอบคำนั่งอยู่ด้วยกัน 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ถามก็ไม่พูดนี่คืออาการของคนหมดใจนะคะเพราะว่าคนที่หมดใจเนี่ยเขาจะรู้สึกสังกตายเขาจะรู้สึกไม่มีความสุขที่อยู่ใกล้คุณนั่นเองค่ะข้อ 7 ทำอะไรก็ผิดอาการของคนที่หมดใจนะคะเวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยเขาจะมองเป็นสิ่งที่ผิดไปหมดนะคะไม่เข้าหูเข้าตาของเขาไปหมดนะคะอย่างเช่นคุณเคยทำความสะอาดบ้านแบบนี้แหละแล้วเขาก็ชมว่าคุณเป็นคนที่จัดบ้านได้สวยเรียบร้อยสะอาดมากๆเลยแต่เวลาที่เขาหมดใจจากคุณแล้วเขาก็จะเริ่มมองหาข้อผิดในตัวคุณแล้วก็ว่าคุณว่าเอ้ยทำความสะอาดบ้านไม่ดีเลยฝุ่นเต็มเลยฉันไม่ชอบนะบ้านสกปรกรกรุงรังแล้วเขาก็ผุนผันหันแลนออกจากบ้านไปเลยนั่นมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีคุณว่าคุณเป็นคนที่ผิดทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกนั่นเองค่ะและเขาจะได้หาข้อเสียในตัวคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเอ้ยแฟนฉันไม่ดีเลยทำความสะอาดบ้านก็ไม่ดีทำอาหารไม่อร่อยและเป็นข้ออ้างให้เขาเนี่ยเลิกกับคุณนั่นเองค่ะข้อ 8 ไม่มีเวลาให้ไม่อยากเจอข้อนี้สังเกตง่ายมากๆเลยนะคะถ้าคนที่เขามีใจให้คุณเนี่ยเขาจะอยากเจอคุณมากๆเลยคิดถึงคุณเฮ้ยอยากเจอเธอจังเลยเสาร์อาทิตย์นี้เราไปว่ายน้ำกันไหมเสาร์อาทิตย์นี้เราไปเดินเล่นกันไหมแต่คนที่หมดใจนะคะคุณอยากเจอเขาเท่าไหร่เขาก็อ้างว่าฉันยุ่งฉันติดงานฉันติดธุระนู่นนี่นั่นไม่อยากมาเจอคุณนั่นมันเป็นเพราะว่าเขาไม่มีความสุขที่มาอยู่กับคุณนั่นเองเขาอาจจะอยากเจอใครอีกคนที่เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้เขาอยากเจอทุกวันนั่นเองค่ะข้อ 9 คำว่าเราหายไปข้อนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสะเทือนใจมากๆเลยนะคะแต่ก่อนเนี่ยเคยพูดว่าเฮ้ยเราอย่างนั้นเราอย่างนี้เราจะไปเที่ยวที่นั่นเราจะไปเที่ยวที่นี่กันนะเราจะวางแผนทำ กิจการนั้นกิจการนี้ด้วยกันเราจะไปเที่ยว ต่างประเทศด้วยกันแต่ก่อนมีคำว่าเรานะคะ แต่ตอนนี้คนที่หมดใจคำว่าเราหายไป เวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ยจะมีแต่เขานะคะ ไม่มีคุณอยู่ในอนาคตที่เขาวางแผนไว้หรือว่าสถานที่ที่เขาจะไปนะคะคำว่าเราหายไปแล้ว แปลว่าหมดรักแล้วก็ไม่ได้รักแล้วนั่นเอง ดังนั้นแล้วให้หนุ่มๆสาวๆลองเช็คให้ดีนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยมีอาการตามที่ข้อที่ครูนุชเนี่ยพูดมาหรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ